อันนี้ตู้แนนใช่ไหม
โอ๊ย พี่เบล หนูยังไม่ได้เลี้ยงของเลย
โอ้โห เดี๋ยว บิกินี่เพียบ อันนี้แค่ 10% นะถ้าเกิดให้นับมูลค่าในการทำงานมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างบ้านหรือการมีรถสปอร์ตการซื้อรถที่เป็นความฝันมูลค่าที่ทำมาใช้ระยะเวลา2 ปีเนี่ยประมาณเท่าไหร่ประมาณเคยมีช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตไหมทั้งสองคนเลย
ช่วงที่ก่อนทำ YouTube อะค่ะก็คือช่วงนั้นนะคือช่วงที่ตกต่ำที่สุด
โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนชาว RAKHANG ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมเบลจาก RAKHANG Channel แล้วก็ เฮ้ย แนะนำตัวก่อนที่รักวันนี้
อ้าว
แล้วก็ วันนี้ตามชื่อหัวข้อคลิปของเราเลย
ว่า
เราจะมาบุกบ้านคนที่คุณก็อาจจะรู้จัก
บ้านใครวะ บ้านใคร
ผมไม่รู้จักเลยมาบ้านใคร
ตอนนี้เราอยู่บ้านใคร
ไม่รู้เอาแบบขอเข้าแบบจริงจังนิดนึง
จริงจังเหรอ
สวัสดีครับวันนี้คุณจะพบกับรายการเจาะใจไข่น่ารัก คือพูดตรงๆเลยนะคืออันนี้เป็นช่วงใหม่ของ RAKHANG ทุกคนเราอยากให้แบบว่ามาเปิดบ้านคนที่แบบว่า
มาล้วงเขาเรียกว่าล้วงความลับ
ล้วงความลับอะไรประมาณนี้เขาเรียกมาขอไอเดียสำหรับการทำงานการทำช่องการทำธุรกิจคือเอาง่ายๆตามชื่อช่วงของเราก็คือว่าล้านแรกในชีวิตก็คือมา
เขาเรียกว่าทริค ใช่ ล้านก็คือหมายถึงเงินล้าน
เงินล้านแรกในชีวิตเนี่ยเขามีวิธีในการหา
ใช่
how to ยังไง
คือเหมือนเราอ่ะจะมาถามเหมือนแบบว่าเขามีแรงบันดาลใจยังไงมีเคล็ดลับมีเทคนิคอะไรที่จะทำให้มีเงินล้านตอนอายุน้อย
ใช่ เจียอะไรวะ
ๆบ้านเขา
เฮ้ยไปด้วย
บ้านเขา เดี๋ยวเขาเรียกตำรวจมาจับ บ้านเขา
ก็มีแรงบันดาลใจยังไงใช่ไหมในการทำงานทำธุรกิจนู่นนี่นั่นไปดูบ้านข้างใน
ใช่ ถูกต้อง
มอสอยู่ไหมครับ ไปหนองม่วงเดี๋ยวมาไม่เป็นไรไม่อยู่อะดีแล้ว
เฮ้ยเขาไม่อยู่จริง
จริงอันนี้เขาไม่อยู่จริง
อันนี้ไม่ได้หลอกใช่ไหมคะ เขาบอกว่าไม่หลอกเข้าไปเลย
อันนี้ช่วงเรานี่เลียวมากเลยนะมาแล้วไม่เจอเจ้าของบ้าน
มาเร็วมากเลย เฮ้ยมัน
ไม่เป็นไรเข้าล็อก
เป็นโอกาสของเราไงใช่ไหม
เข้าล็อก หรือค้นเพราะว่าพี่ๆนะเขาบอกว่าให้เข้าไปได้เลยไป
เข้าไปเลย
เปิดไฟตรงไหนวะเนี่ย
นั่นไปเปิดไฟบ้านเขา
ไม่เป็นไรนึกว่าอยู่บ้านตัวเองคือต้องบอกว่าเขาเป็นคนเก่งนะทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นมอสแล้วก็แนนนะอันนี้บ้านหลังนี้เขาสร้างในระยะเวลาที่เขาทำงานทำยูทูบมาไม่กี่ปีใช่ไหมก็อันนี้ก็เป็นบ้านใคร
อันนี้เราดูได้แค่ข้างนอก
อยากเข้าไปข้างในวะ
นี่
จะดีปะ
ไม่ดี
เหรอ
ใช่เราไม่รู้ห้องใครเป็นห้องใครเลยนะ
เข้าไปเลย
ไม่เราดูของตรงนี้ก่อน
เฮ้ยมาแล้วใช่ไหม
ใช่เหรอ
เฮ้ย เร็ว
มาแล้วอ่ะ
แอบทำไม อ่ะทุกคนเจ้าของบ้านมาพอดีเลยเดี๋ยววันนี้รอให้เจ้าของบ้าน
เดี๋ยวต้องรอให้เปิดก่อนนะต้องเคาะก่อนไม่งั้นมันไม่เปิด
ไม่ใช่แล้วเขามาแล้วเราก็ไม่มีโอกาสได้ลักขโมยแล้วงั้นหยิบเลยได้หยิบไปก่อนเลยให้ช่วยกัน เชิญครับทุกคนเชิญครับสวัสดีครับ
เข้าบ้านก่อนค่ะ
ครับผม
เชิญเข้าบ้านก่อนค่ะเดี๋ยวมากินน้ำกินท่ากันก่อนเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจนะครับ มาบ้านผมด่วนเลยครับ ใครไม่เข้ามา
อ่ะทุกคน MAM MOS Channel ว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ตั้งใจมาขออนุญาตเปิดบ้านขออนุญาตแบบว่าแล้วก็มาดูทุกซอกทุกมุมของบ้านมีไอเดียในการทำงานยังไงแล้วก็ท้ายสุดก็คืออยากถาม
อ๋อ อืม
how to วิธีการที่จะแบบว่าทำยังไงที่ประสบความสำเร็จด้วยวัยอายุน้อยๆ
อยากรู้อยากรู้
อยากรู้อยากรู้ความลับ
จะได้เป็นเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากได้อะไรอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบเราอะไรแบบนี้
อะไรประมาณนั้นอันนี้ถามจากภายนอกก่อนเลยอันนี้แต่งสวยมากต้องยอมรับว่าแต่งสวยมากมุมนอกบ้านอะไรแบบเนี้ยอัน
อ่ะ ใช่
เออ
นี้ได้ไอเดียมาจากไหนเฮ้ยทำไมอ่ะ
นี่
เฮ้ยโห
อ๋อ
อวด
อ๋อเออของ
เออ
ไม้ หุยนี่
อันนี้ inspiration มาจากไหน
อ่า
ตรงๆเลย
ฟิสิกส์
เฮ้ย
เมกามันมาแบบผสมกัน
ไม่เดี๋ยวคุณเรียนเลยเหรอ
ใช่
ฟิสิกส์เป็นก้าเลยเหรอ
ฟิสิกส์เมกาเอามาผสมกันจะได้ดู
อ๋อ
แอป
อันนี้โล่ 100,000 subscribe
โล โล 100,000 subscribe ของช่องน้องโล YouTube นี่
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นห้อง รับแขก
ใช่ใช่
พอดีเพิ่งทำบุญบ้านเสร็จแล้วก็เลยยังไม่ได้จัดของไว้
อ่า
อ๋อ
เรียบร้อย
ใช่
ว่าปกติเนี่ยตรงนี้เป็นโซฟาใช่ไหม
จริงๆตรงนี้เป็นโซฟา ใช่ค่ะ
เออแต่ไม่ได้ยกมาเพราะว่า
อ๋อ
เพิ่งจัดของไงยังไม่ได้
มีกี่ห้องอ่ะ
จัดบ้านเลย
มีกี่ห้องที่บ้านนี้มีกี่ห้อง
มีทั้งหมด4ห้องค่ะ
สี่ห้อง
ใช่ใช่
สี่ห้อง
อันนี้เป็นห้องนี่เราไปดูห้อง
มานี่หน่อยมานี่หน่อย present หน่อย present หน่อย
ห้องนี้เป็นห้องแบบว่าห้องรับแขกรับเพื่อนเวลาเพื่อนมาหา
เอ้ยทำไมร่วง
อ๋อ
คือสำหรับเพื่อนเลยเหรอ
ใช่
living room
จริงเหรอก็คือทำอะไรก็ได้
ใช่ค่ะอันนี้คือห้องเพื่อน
ใช่ไหมแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้หมดอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ ก็แบบ
เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
ห่วยหมด
เออห้องนี้ดีอ่ะ
ห้องนี้สวยนะฮารุฮารามากเลยอะห้องครัวห้องครัว
อ๋อได้ค่ะ
อยากดูห้องครัว
เดี๋ยววางกระเป๋าห้องครัวอันนี้ตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจะไม่ทำอาหารในนี้ก็เลยไม่ได้อะไรมากมายก็เอาไว้เก็บของอะไรเงี้ย
อ่า มันรกหน่อยนะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บเลย
แต่ว่า ใช่แต่นี่ห้องครัวของเราก็คือจะอยู่ข้างหลังกำลังทำยังไม่เสร็จ
อ๋อตอนนี้กำลังก่อใหม่
อ๋อเขาเรียกว่า
ใช่
ครัวไทย
ครัวไทยครัวไทยข้างนอกบ้าน
ครัวไทยใช่ค่ะ
อันนี้เป็นครัวแบบครัวฝรั่งเบาๆ
อันนี้คือเดี๋ยวนะอันนี้คือครัวทั้งหมดอันนี้ไม่ได้เรียกครัวนะเนี่ย
โหนี่มันเรียกบ้านแล้วเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย
ว้า ใหญ่มากเลยนะ
มาเลยมาเลยมาเลยอันนี้ห้องนอนใช่ไหม
อันนี้
ฮะ
อันนี้ห้อง
ห้องแต่งตัว
นอนอยู่ไหนห้องนอน
ไปข้างใน
ข้างในเลย
อ๋อ
โอเคเข้าไปเลยนะ
เข้าไปเลยค่ะ
นี่เรียวจัดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่ได้รวมข้าวของเลย
โห
เปิดไฟตรงไหน
เปิดไฟดิ
เปิดตรงนั้นเลยค่ะ
อ่า
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
อ๋อ อันนี้จะเป็นโซนห้องแต่งตัวใช่ไหม
ใช่
จริงๆจริงๆเพื่อนเพิ่งย้ายมาเพราะว่าบ้านเก่าเขาอยู่ติดกับตรงนู้นไป
ไม่เผื่อเราเห็นของดีอะไรไง
ใช่
อย่างเช่นแบบกางเกงในม้วนเป็นเลขแปดหรือแบบอะไรอย่างนี้มีปะเนี่ย
ไว้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีเขาเป็นคน
ใช่เปล่า
เพราะว่าเสื้อผ้าอันเนี้ยคือยังไม่ได้ไว้ในตู้เลยเพิ่งย้ายของ
เรียบร้อย
ใช่
อันนี้มา
ยังไม่ได้เก็บของมา
อ๋อ
อ๋อ
จากบ้านเดิม
ก็คือ เพิ่งเข้ามาอยู่ได้กี่วัน
ยังไม่ได้เก็บเลย
มา
ไม่ถึงเดือนใช่ไหม
ไม่ถึงอาทิตย์
ใช่ค่ะยังไม่ถึงเดือน
โอ้อันนี้ของใครอันนี้ตู้ใคร
ได้ อันนี้ตู้หมอแต่ยังแบบว่าไม่เรียก
อันนี้ตู้แนนใช่ไหม
โอ๊ย พี่เบล
ทำไม
หนูยังไม่ได้เลี้ยงของเลย
เอาอะไรอ่ะเสียงขนาดนี้
หนึ่ง
อ่ะดูของมอสก่อนอ่ะ
อ่ะ
ไม่มีเพราะเสื้อผ้ายังไม่ได้เรียงเลย
อ๋อ
อ๋อยังไม่เรียงลาย
หนูยังใส่ไม่อยู่
ยังไม่จัดเพราะว่าเพิ่งย้ายของมา
ใช่
ทุกคนน่าจะอยากดูตู้นี้สุดแล้วจริงแล้วอ่ะ
หนูยังไม่ได้ใส่
เออหนูก็อยากดูเพราะว่าเสื้อผ้าพี่แมนเยอะสวยๆเยอะแต่ลองดูดิ
จริงปะ
เสื้อหนูยังไม่ได้ใส่
โอ้โหเดี๋ยว บิกินี่เพียบ เฮ้ย
พี่เบล
เดี๋ยวดิ
ไม่เดี๋ยวเนี่ยมันออกได้ป่ะแบบเนี้ยพี่ก่อนดิเพิ่งมันออกได้ป่ะต้องเซ็นเซอร์ป่ะ เอาอย่างนี้ถ้าทุกคนหาว่าผมปลอมนะให้ดูชุดนี้ชุดเดียวอ่ะแค่เดี๋ยวมา
ไม่เบาแล้วเราอะ
ชุดเดียวพอนะปิดมา
ดูดิ
เป็นไง
ดูไม่ว่าพี่จับแขวนข้างบน
อะไร ไม่ได้เขิน
พอ
จับแขวนข้างบนก่อน
หนูเขินน่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
เดี๋ยวเขาไม่เห็นภาพ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้บอกก่อนว่าใคร
พี่เบลอะ
อันนี้ แค่ 10% นะ ที่อยู่ต่อหน้าผมตรงนี้คือชุดนอนไม่นอนอีกประมาณครึ่งราวอ่ะทุกคน สั่งมาเหมือนกันอันหนึ่ง
ชุดแหละ
ชุดสไปเดอร์แมนสั่งมาแล้วอยู่ที่บ้านใช่ก็ลองยิงใยดูทีนี้จะให้โหนจากอีกฝั่งนึงมาอีกฝั่งหนึ่งแพโหนปุ๊บใยขาด
เฮ้ยจริงไหม เฮ้ย อ่า อ่า ปั๊บ เป็นไง
คาลูกบิดเลยดิ
อะไรวะ
มันนึกมาทีหลัง
เฮ้
โอ้โห
ยนี่
โอ้โหกล้องแทบแตกเมื่อกี้
ก็แต่
เฮ้ยอ๋อ
อันนี้มันเปิดออกได้รับแสงได้รับแสงได้
รับแสงได้
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยจริง
เป็นไง
ปั๊บ
อ๋อเขามีกดตรงนั้นรหัสเฮ้ยเดี๋ยวให้พี่เบลลองกดหน่อยดิ
เฮ้ย เรากดดิ
อ่ะ
งู พี่เบล
อ้าวก็เปิดได้อ่ะ
เฮ้ย อ้าวไม่รู้รหัส
แต่ไม่ได้ล็อกรหัสมัน
อ่ะโอเคทุกคนพาเห็นห้องนอนบ้างดีกว่า
ยังไม่เคยเข้าไปที่ห้องนอนเลย
มอสอะไม่ยอมรับอะ
เจ้าของบ้านเชิญครับเข้าไปก่อนเลย
อันนี้คือแบบเลียวมาก
เลี้ยวจัดเลย
อ๋อเขามีรหัสทุกห้องเลยนะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหรหัสเยอะ โอ้โหใครจะเข้าบ้านแมงบอลรหัสเยอะจริงโอ้โหห้องนอนสวยปะ
ว้า
โอ้แต่ภาพไว้ที่นอนเนาะ
ว
เฮ้ยห้องนอนหรูหราครับ
พี่หนูว่านะ 100% เลยนะของคนที่แบบผ้าห่มไม่พับนะในเนี้ยมันจะต้องมีพวกกางเกงใน
เพราะ
เฮ้ยเฮ้ย
เสื้อในหรือไม่ก็แบบที่ถอดไว้
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มี
อะไรเงี้ยหนูว่ามีว่ะ
ห้องนี้ไม่มี
เขาเก็บแล้วอ่ะ
ไม่มีเก็บแล้วเก็บแล้วห้องนอนมีความสวยมีความ
เออ
modern มาก
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโทน เทา
เทา
ใช่
เพราะว่าอยากได้บรรยากาศที่มันแตกต่างจากข้างนอกไงข้างนอกมันจะแบบโทนสีขาวทองอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นโทนสีเทาบ้างเพราะว่าเบื่อง่าย
หรูหรา หมายถึงเบื่อบ้านเบื่ออะไรอย่างนี้
เบื่ออย่างเงี้ย
เฮ้ยเสียแล้วอ่ะ
ทีนี้มีคำถามผมมีคำถาม
อ่า
อยากถามว่าทั้งสองคนเนี่ยอ่ะ
ถามแทนเหมือนถามแทน
ใช่
คนทางบ้าน
ที่ก่อนเข้ามาทำงานทำธุรกิจส่วนตัวหรือไม่ก็ทำช่องเปิดเพจทำ YouTube อะไรพวกนี้ที่บ้านทั้งสองคนรวยมากันอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็ความจริง ผมไม่รู้คนหนูไงเพราะว่าเมื่อก่อนผมรวยมาก
จริงเหรอ
จริงแต่แบบไปทำบุญมาให้สถานที่ไหนว่าไป50
เป็นลูกคุณหนู
ล้านเลยตอนนี้เหลืออยู่10 ล้านกว่า
อ้าว
แล้วก็เอาไปบริจาคที่ออสเตรเลีย
อ๋อ
ไอ้นายกอะไรวะเขาโทรให้ไป
นายกออสเตรเลียเหรอ
ปกติไม่ได้รวย
ครับ
ก็ถือว่ากลางๆไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายก็ไม่ได้เป็นคนรวยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เมื่อก่อนนี้ทำอะไร
เมื่อก่อนนี้
ร้องเพลงปกติทั่วไปใช่แล้วก็ไม่ได้คือบ้านเราไม่ได้มีฐานะรวยอะไรขนาดนั้น
แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่า
ก็ปกติ
อะไรอย่างเงี้ย
ธรรมดา
ใช่ค่ะ
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตต้องมาทำงานหรือว่ามาสร้างตัวเองแล้วก็จนมีทรัพย์สิน ในแบบว่ามีเขาเรียกมีบ้าน มีบ้านที่อยู่ที่ดีแล้วก็มีรถอะไรขับแบบเนี้ย
จริงๆอ่ะตอนแรกเลยอ่ะมันไม่ใช่จุดเปลี่ยนแต่ว่าเรามีแรงบันดาลใจก็คือเราอะทำงานอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยแล้วมอสอ่ะกับพี่เบลเล่นดนตรีวงเดียวกันแล้วคือเราเป็นแม่บ้านใช่ไหมเราก็ไปเจอแพรเจอแบบว่าบีเจอหลายคนคือแบบว่าเราก็จะมีแก๊งแม่บ้านของเราและทีนี้เราก็เลยเห็นพี่เบลกับแพรอ่ะเขาเหมือนชีวิตเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าเขาทำ YouTube และทีเนี้ยมีมาวันหนึ่งเนาะพี่เบลบอกให้เราลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละตั้งแต่นั้นมาก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเพราะว่าเรามีแรงบันดาลใจก็คือพี่เบลกับแพร ประมาณ
เอาโล่มาดิเอาโล่เอาโล่มาดิ
ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยใช่ไหม
ใช่
ปกติวงดนตรีทุกวงจะไม่มีงานเลยแล้วเราก็ต้องดิ้นรน
ใช่ค่ะเหมือนเราต้องคิดว่าเราต้องหาอะไรทำสักอย่างเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นประมาณถ้าย้อนไปประมาณกี่ปีที่แล้ว
ปี62ค่ะเมื่อ
ประมาณ2ปี
ก็เกือบ2ปีเต็ม
เกือบ2ปีเต็มนี่คือเข้าคอนเซ็ปต์ของเราเลยนะก็คือใช้ระยะเวลาไม่กี่ปีแล้วก็สร้างตัวจากการเป็นวัยรุ่นที่อายุน้อยๆกันนะครับผมอ่ะโอเค
เปลี่ยนห้องคุยเปลี่ยนห้อง
ใช่เปลี่ยนห้องคุย
เปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่อันนี้เป็นช่วงที่สำคัญเลยนะอันนี้น่าจะเป็นคนที่แบบใช่อยากรู้และรอฟังกันมากเลยใช่อยากจะรู้วิธีความคิดแล้วก็ how to สำหรับการที่เราจะอะไรนะ
ต้องจริงจังมาก
ใช่ครับ
พนมมือขึ้น
จริงจังไหม
คืออะไรวะ
จริงจังเป็นช่วงจริงจังจริงๆมีช่วงพิเศษ
พนมมือขึ้น
ใช่
จะว่าตามนะ
จริงก็ไม่โกรธก็ทำตามมันไปเรื่อยโกรธตัวเองกัน
อ่ะโอเคถามจริงจังแล้วเคยมีคนดูถูกบ้างไหมเวลาตั้งแต่ชีวิตที่ผ่านมาเคยมีคนดูถูกบ้างไหม
เขาเรียกว่าอะไรถ้าคำว่าดูถูกมันคล้ายๆกับอุปสรรคไหมคล้ายๆแบบปัญหาอุปสรรคในชีวิตที่ทำให้ท้อแท้บ้างไหมอะไรประมาณนี้เนี่ย
ปกติมีอยู่แล้วคนเราจะมีคนรักมีคนเกลียดใช่ไหมมีหมดคนเคยดูถูกเหรอก็มี
ที่หนักสุดคือ
ก็ประมาณว่าแบบคบกันไม่รอดหรอกไปกันไม่รอดหรอก
อันนี้คอมเมนต์เหรอเหมือนเป็นคอมเมนต์ดราม่าอะไรแบบนี้
คนที่แบบเราสัมผัสมาด้วยกัน
อ๋อ
รู้มาแบบ
คนรอบตัว
ก็คือดูถูกว่าคู่นี้ไปกันไม่รอดหรอก
ใช่
อันนี้คือถือว่าหนักสุด
ทำแบบเขาก็คงไม่ได้ถึงไหนหรอกอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
แล้วรับมือกับไอ้คำพวกนี้ยังไง
รับมือก็คือปล่อยผ่านแล้วก็ทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น
ปล่อยวาง
ใช่
ใช่ครับ
คติประจำใจของแม่บ้านเขาเลย
เฮ้ยจริงๆมันอันนี้ผมขอเสริมนิดนึงจริงมันเป็นเรื่องยากสำหรับคนแต่ถ้ายึดตามสิ่งที่สองคนนี้ทำคือเขาเรียกว่าอะไรมองข้ามมองผ่าน
ใช่
ทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันคือการฝึกฝนเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ช่าง
มันเหมือนมัน
ขอโทษนะช่างแม่งไปได้เอง
ทำให้เรา
แล้วก็แข็งแกร่งไปได้เอง
ใช่ใช่
ใช่เคยพบเจอหรือเคยมีช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตไหมทั้งสองคนเลยทั้งสองคนแบบแย่สุด
เลยแบบว่า
ช่วงที่ก่อนทำ YouTube อะก็คือช่วงนั้นนะคือช่วงที่ตกต่ำที่สุดนั่นไม่ได้หมายถึงว่าแบบไม่มีจะกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นเราใช้ชีวิตที่แบบว่าตามปกติตามชีวิตวัยรุ่นทั่วไปก็คือเราเช่าหออยู่กัน ยังไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง นั่นแหละ
เมื่อก่อนนี้เช่าหอ
ใช่ค่ะเช่าหอ
อันนี้ถามเผื่อทุกคนมุมมองการใช้ชีวิตหรือว่าคติประจำใจในการใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ยสำหรับของเราอะเรามีวิธียังไงใช่
ในเรื่องการทำงานใช่ไหม
ใช่
ก็คือเป็นคนที่ต้องตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง แล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็มีวินัยในตัวเอง การที่เรามีวินัยในตัวเองอ่ะเป็นสิ่งที่จะนำพาเราอ่ะไปสู่ความสำเร็จ
อันนี้ก็คือเคล็ดลับจากพี่แนน
ใช่ค่ะ
เราฟังของมอสบ้าง
เคล็ดลับคือพยายามอย่ามองสิ่งที่มันเป็นลบแล้วมันรบกวนจิตใจเรา
โอ้ยเหี้ยโคตรเฉียบ
ประมาณนั้น
นี่เฉียบเลย
ใช่
เข้าใจ
สั้นๆ
ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไม
อะไรวะน่ะ
ครีเอทีฟร้องไห้ทำไมอะครับ
ก็คือ
อันนี้ถามส่วนตัวถ้าเกิดให้นับมูลค่าในการทำงานมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างบ้านการมีรถสปอร์ตการซื้อรถที่เป็นความฝัน มูลค่าที่ทำมาใช้ระยะเวลา2 ปีเนี่ยประมาณเท่าไหร่ประมาณ
เหรอ
น่าจะ8 หลักแล้วนะถ้ารวมมูลค่าทั้งหมด
8 หลักใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวหนูอันนี้หนูถามนะเพราะว่าไหนๆเราก็มาใน เรื่องราวในชีวิตเขาและอยากถามเรื่องชีวิตคู่เขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คบกันมากี่ปีแล้ว
คบกันกำลังจะผ่านปีที่3ไป
จะผ่านปี
เดี๋ยวก่อนนะกำลังเข้าปีที่3
เข้า
ปีที่3
เข้าปีที่3
ถ้าเมื่อกี้คุณบอกว่าเพิ่งเริ่มทำ YouTube ประมาณ2 ปีนั่นแสดงว่าตั้งแต่คบกันคุณก็ทำช่องทำอะไรเลยเปิดเพจทำ YouTube
คบกันได้ยังไม่ถึงปีเนาะ
ใช่คบกันได้ไม่นานหรอกแล้วก็เริ่มทำ
แล้วคุณก็ทำงานเลย
ใช่
แล้วก็ประสบความสำเร็จ success มีบ้านซื้อรถเลย
ใช่
ค่ะ
สุดยอดมาถึงคำถามสุดท้ายเป็น topic ช่วงใหม่ของ RAKHANG ก็คือถ้าเกิดว่าจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จเหมือนมอสกับแนนนะครับผม
เหมือนทำให้
มีเงินล้านแรกในชีวิตขอสั้นๆแบบเข้าใจง่ายและให้คนเอาไปทำตามได้
ก็คือใช้ให้น้อยแล้วก็เก็บให้มาก
ใช้ให้น้อยเก็บให้มากของมอสอ่ะ
ในส่วนตัวผมนะสมมติว่าคนทำงานใช่ไหมบางคนอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง เริ่มทำตรงนี้มันทำไมไม่ success เราวะมันทำไมไม่สำเร็จวะ กูเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เลิกทำอันนี้ไปทำอย่างอื่นคือยังทำไม่เต็มที่ไงนึกออกไหมบางเหมือนบางคนแบบว่าทำเหมือนทำยูทูบเราเนี่ย พอทำไปสักพักนึงแบบทำไมไม่มีคนดูวะอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเลิกพยายามใช่ไหมอย่างพวกเรานี่คือแบบเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราต้องทำให้มันได้อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าต้องเชื่อตัวเองด้วยเชื่อมั่นในตัวเอง
เพราะว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก
อย่าดูถูกตัวเองแค่นั้นครับ
นี่แหละก็คือข้อคิดคำคมดีๆจาก MAM MOS Channel
ครับผมโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ฝากไว้ในเรื่องข้อคิดดีๆแล้วสำหรับช่วงใหม่ของ RAKHANG นะครับผมล้านแรก
คือถามว่าอันนี้ขอพูดนิดนึงได้ไหมอันนี้แบบว่านอกสคริปต์เลยนะ ต้องบอกว่าตัวเราเองเนี้ยในฐานะที่เราเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เราก็เป็นเพื่อนกันมาใช่ป่ะพี่กับมอสอย่างเงี้ยก็เป็นเพื่อนกันมา
ใช่
แล้วอย่างแพรกับพี่แนนอย่างเงี้ยก็เพิ่งมารู้จักกันทีหลังก็คือแต่อันเนี้ยเขาทำงานกันมาแบบว่า 6-7 ปีอยู่ด้วยกันมาเป็น10 ปีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความผูกพันที่แบบว่ามากอะไรอย่างเงี้ยถามว่าวันนี้ดีใจนะดีใจที่แบบว่าได้ยังแบบเขาเรียกอะไรยังได้เป็นเพื่อนกันยังอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็พากันแบบประสบความสำเร็จอะอันนี้ดีใจ
เดี๋ยวว่าอีกหน่อยก็จะพากันไป
อะไร
เข้าร้องเดี๋ยวมันจะเครียด
ไม่โอเคจบแค่นี้เดี๋ยวร้องไห้
ซึ้งอะไรวะ
ไม่เอาไม่ซึ้งไม่ร้องไห้โอเค
โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP แรกนะครับผมฝากไว้ด้วยละกัน แล้วก็ EP หน้าอยากให้เราไปถาม how to ว่าวิธีการล้านแรกในชีวิตจากช่องไหนหรือว่าจากใครก็ลองคอมเมนต์บอกไปด้านล่างนะครับโอเคไปแล้วเดี๋ยวคลิปยาว
เจอกัน EP หน้าเลยค่ะทุกคน
ครับผมตอนนี้สวัสดีครับฝากกดติดตามช่อง MAM MOS Channel ด้วยกันนะครับผม
บ๊ายบาย